สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะคะ วันนี้ก็คืออากาศเสียงก็ยังหายอยู่นะคะ เสียงก็ยังไม่ดีขึ้น เอาไว้ให้ป้าหายดีก่อนจะมาฟาดต่อนะคะ พี่น้องเมื่อวานก็โกกผมค่ะ วันนี้ก็เลยต้องแบบว่ารีดหน่อยนะคะ พี่น้องโกกผมสระผมนะไม่ได้รีด แต่วันนี้ก็โอเคค่ะพี่น้องเพราะว่า ไอมาตลอดเพราะว่าต่อมไทซินอักเสบนะคะ เพราะว่าด้าหลาย <laughs> นะคะพี่น้องฟาดหลายด้าหลายรักษาข้อยากค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน อากาศมันเปลี่ยนมากค่ะพี่น้องเพราะว่าป้าก็ไม่ก็อยากออกมานั่งฟาดนะคะก็อยากออกมานั่งแถเห็นอันนี้อิสัตหมาลูกหมาเนี่ยนะคะนั่งด่าเขาด่า USA ด่าพี่ตุ้มด่าหนูนาคือป้าก็หมั่นไส้ในอิสัตตัวนี้นะคะตอนนี้มันโดนคดีจริงๆมันโดนหมายจริงๆค่ะพี่น้องทุกคนก็ต้องเชื่อนะคะว่าป้านะไม่ได้มาโกหกนะคะแต่คุณรู้ว่าเวลาเป็นยังไงทำไมมันถึงออกมานั่งโปหน้าโปหลังโปหน้าโปนี่เพราะอะไรเงินน่ะเป็นล้านก็ไม่พอค่ะบอกแล้วว่าสิ่งที่ตอนนี้กรรมตามสนองมันนะคะมันก็ยังนั่งเห่าหอนเห็นไหมครับมันพยายามจะไปตบทรัพย์คนนั้นคนนี้ของอะไรโบเอสเอ ต้องระวังนะคะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพนะคะคุณอย่าให้ ไปสนับสนุนคนชั่วๆคนไหนเป็นหลงผิดนะคะคนนั้นไปเสี่ยมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เชื่อประสมก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่พวกสายบุญนะคะถ้าหูเบาไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะคุณจะเสียใจทีหลังเพราะว่าแบบนี้นะถ้าคุณต้องการที่ว่า อาจจะทำเพื่อเป็นคอนเทนต์หรืออะไรนะป้าไม่ว่าหรอกนะคะเพราะว่าจุดนี้นะคะเราสายบุญเราบุญจริงนะคะเราต้องการช่วยเหลือถ้าสิ่งนั้นนะ เวลาก็จะเป็นสิ่งที่ตัดสินให้ทุกคนได้รู้ว่าจะหยาดกับพระกับพระส้มนะคะทำไมต้องออกมาปกป้องจนป้าต้องได้หมายใช่ไหมคะเพราะว่าสิ่งที่ป้าเห็นอยู่นะคะเราปิดหูปิดตามานานถ้าเราสังคม เราเห็นพวกคนแบบนี้นะคะเราก็นะคะคงประเทศอ่ะมันคงวุ่นวายคนเป็นมีโจรอ่ะตบทรัพย์ตลอดแบบนี้นะคะเราต้องช่วยกันปราบปรามนะคะเหมือนกับปราบปรามยาเสพติดนั่นแหละค่ะพี่น้องเพราะพวกนี้มันเสพติดนะคะมันเสพติดในการที่โซเชียลออกมานั่งด่าตุ่มตุ้ยเอายอดวิวเพื่อนู่นเอานี่เพื่อตัวเองมีสังคมตัวเองไม่ได้โด่งดังไม่มีอะไรเลยนะคะสร้างตัวเองขึ้นมาในการที่เป็นมิจฉาชีพแล้วมันก็สิ่งที่ทำให้สังคมมันเดือดร้อนทำให้ยูทูบเบอร์สายโซเชียลหรือหลายๆอย่างเดือดร้อนไปหมดค่ะอยากมีตัวตนคือตัวนี้นะคะมันไม่สมควรที่สนับสนุนพวกเลวเนี่ยเขาด่าคนนู้นด่าคนนี้ก็บอกว่าไปรับเอาเองบอกว่าด่าเขานี่ไงคะมันก็เป็นการที่ต่อสู้ในชั้นศาลนี่ไงคะ อย่างน้อยเนี่ยโบเอสเอนะป้าให้กำลังใจนะคะป้ายังไม่มีเวลาที่ ออกมานั่งพูดนั่งอะไรนะคะป้าก็ รักษาคอนะคะอันเนี้ยมันอาทิตย์กว่าแล้วนะคะมันยังไม่หายดีเลยแล้วก็ทั้ง หนูนาแล้วก็ทั้งไอ้หวานใจด้วยนะคะให้กำลังใจนะคะไม่อยากออกมาต่อสู้อะไรก็อยู่เฉยๆนั่งสวยๆก็ได้ค่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะคะถ้าเราฟาดไม่เก่งก็เท่านั้นแหละค่ะแต่ว่าถ้าคุณเอาออกมาชี้แจงออกมานั่งพูดไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใครนะคุณไม่ผิดละค่ะมันไม่ผิดข้อ ในเรื่องกฎหมายหรอกค่ะนะคะเราเล่านิทานนะคะไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมมันก็ยังฟ้องไม่ได้ แต่คุณอย่าเผลอนะคะเอาหลักฐานเอานู่นอันนี้ออกมาชี้แจงมาอะไรแล้วกันคุณออกมานั่งวิเคราะห์เหมือนหวานใจนะถูกต้องนะพี่หนูนานะฮะเห็นไหมเขาพูดอย่างเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรถูกต้องมันถึงโมโหมันถึงดิ้นมันถึงนั่นไงฮะเพราะว่ามันไม่จำเป็นหรอกค่ะเพราะว่าพวกนี้มันเห็นไหมคะมันเป็นการที่มิจฉาชีพมันหลอกให้ FC สายสะพานบุญหรือพวกช่วยเหลือและต่างประเทศเนี่ยนะคะไอ้ช่วยซื้อของมันพอมันผิดใจใครปั๊บมันได้ชื่อที่อยู่มันได้ชื่อจริงนามสกุลจริงเพราะเราโอนใช่ไหมคะมันก็มาฟ้องเรานี่คือเตือนสติพวกมาดามนะคะที่อยู่ต่างประเทศระวังถ้าคุณ ผิดใจมันไม่ช่วยเหลือมันคุณไปติเตือนมันปั๊บคุณจะโดนเลยเพราะอันนี้มันรับไม่ได้นะคะทำไมว่าหวานใจหรือหนูนาเขาออกมาพูดนะคะเขาออกมาพูดคือเขามาแนะนำเขาไม่ได้ด่าเลยคลิปเขาก็เก็บเอาไว้ด่าเสร็จมันก็ลบทิ้งเห็นไหมคะถ้าพูดถึงมันฟ้องมันบอกว่ามันไปแจ้งความแล้วนะคะของโบเนี่ยเข้าไปติดเข้าไปสอบถาม กับเจ๊หยาดได้เขาก็แนะนำได้นะคะคุณอย่าไปแนะนำที่อื่นคุณแนะนำคนอื่นที่เข้ามาโอ้ติดต่อผมด้วยติดต่อนั้นคือพวกนี้มันต้องการในหน้าค่าทนายคุณจะโดนเสียไป 50,000 60,000 แสนแล้วคนที่โดนมาแล้วเขาเข็ดแล้วค่ะนะคะเจ๊หยาดเขาตรงไปตรงมาเรามีทนายหลังบ้านนะคะเรามีทนายสายตรงคุณไม่ต้องกลัวถ้าคุณมีเงินคุณต้องการความยุติธรรม ติดต่อเจ๊หยาดนะคะคุณต้อง หูตาสว่างอันนี้ป้าแนะนำนะคะตอนนี้กำลังทำงานมันทำไมมันถึงดิ้นหนักทำไมออกมานั่งฟาดนู่นนี่ป้าไม่ออกมานั่งด่ามันก็ด่าอุ้ยซัวมึงอย่างนั้นอย่างนี้มึงรอกูก่อนนะ FC รอก่อนกูสะสมเอาไว้เดี๋ยวกูจะฟาดพวกสัตว์เดรัจฉานพวกนี้นะคะกูบอกแล้วถ้าสัตว์ตัวนี้นะคะมันยังกัดคนนั้นคนนี้อยู่นะกูไม่ปล่อยนะมึงกัดไม่ปล่อยเหมือนกันนะคะในเมื่อมึงฟาดกูให้กูมีคดีไปแล้วเนี่ยนะขอเป็นคดีกูก็จะเอามานั่งเห่านั่งกัดมึงเพราะเอาชี้ ความเร็วของมึงเป็นยังไงนะคะเห็นไหมไปเกาะกระแสคนนู้นคนนี้พอฝ่ายพ่อน้องเขาไม่เล่นด้วยไม่ออกมาพูดไปชี้แจงโอ้โหอีสัตว์นะดิ้นเอาอันนั้นไอ้อะไรสมองมาเล่นเอาคนนั้นคนนี้แม่น้องมานั่งฟาดคือจะไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องก็หา FC นะนี่นะคะก็เตือนสติเอาไว้ว่าพวกคุณนะคะการที่ฟังมันฝ่ายเดียวเนี่ยมามันเก่งมันเรื่องพูดเรื่องเห่าแถคนอื่นเขาใส่ปันสันปันสายปันเนี่ยนะคะอันหมาสองตัวเนี่ยมันดุค่ะยิ่งกับบูลด็อกอีกนะคะพวกนี้สัตว์เดรัจฉานอย่าปล่อยนะคะคนไหนนี่คะยังเชื่อใจมันอยู่ก็แล้วแต่นะคะอันนี้มาเตือนสติเอาไว้นะคะนี่คือสิ่งที่เราเห็นกำลังตำนานนี่คือนะคะป้าก็ได้รับ นะคลิปนะคะแล้วหรือแบบว่า ทางเจ้าหน้าที่นะคะเขาโทรมาเนี่ยคือสายตรงเลยค่ะเขาส่งแล้วเรียบร้อยมันได้รับหมายแล้วทำไมถึงดิ้นมันไม่ยอมเปิดเผยนะคะแล้ววันที่มันไม่ไปเนี่ยค่ะสองหมายแล้วมันไม่ไปคือออกหมายจับเลยค่ะป้าบอกเลยว่านี่คือมึงจะโกหกยังไงหมายไม่มาหมายไม่มีมันโกหกเพราะอะไรมันกลัว FC หนีค่ะมันจะเก็บเอาไว้ว่ามาถึงมันปั๊บมันจะแอบไปนะฮะปั๊มลายมือหรือจะปั๊มอะไรหรือจะไปแอบเอาเงินยัดหรือไปเดินเรื่องตามหลังและพวกมึงอ่ะไม่ได้นอนอยู่ด้วยกันกับมันไม่ได้ติดตามมันตลอด24ชั่วโมงมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันนะไอสัตว์หมาสองตัวเนี่ยมันเก่งในเรื่องแบบ มิจฉาชีพปั่นอย่างเดียวนะคะ ขอเตือนสติเอาไว้ FC นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวป้าต้องไปธุระนะคะ ป้าก็ต้องไปเยี่ยมหลานนะคะขณะไม่สบายแต่ป้าก็พยายามเร่งยานะคะ จะไม่พูดเยอะนะคะ เอาไว้ให้ป้าหายเจ็บคอก่อนนะคะ เสียงไม่มีพยายามพูดให้มากขึ้นแล้วหมอให้ งดเสียงเป็นเดือนด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ป้าก็ต้องใช้เสียงที่โรงเรียนเพราะเด็กๆมันดื้อเดี๋ยวนี้เด็กมันรู้มากนะคะ เราต้องดูเด็กบางครั้งโอ้ยเสียงกลับมาปวดทั้งคืนเลย กินยาลำบากครับพี่น้องต้องเป็นอาทิตย์นะคะ อาทิตย์กว่าๆด้วยซ้ำอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป้าส้มด้วยนะคะ อันนี้เอามาชี้แจงว่าน้องโบนะคะ ก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อมันนะ เอามาพูดแบบนี้ทันกันมันฟ้องอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เราเก็บหลักฐานอย่างเดียว เก็บหลักฐานอย่างเดียวนะคะไอ้พวกนี้มันจะดิ้นมันจะดิ้นนะคะ เออให้กูเป็นทนายมั่งเพราะกูรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้แหละค่ะ อย่าไปเชื่อใจคนอื่นว่าผมจะมาช่วยเหลืออันนู้นนะเรื่องคดีเรื่องนี้นะ คุณจะเสียนะคะ น้องโบป้าเตือนเอาไว้ว่า อย่าไปเชื่อใคร ให้บอกแล้วว่าให้มาหาทนายหลังบ้านป้านะคะประหยัดนะเขาจะช่วยเหลือแล้วเขาแนะนำคุณเขาไม่เคยคิดหลอกลวง ทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นขบวนการของศาลยุติธรรมและของเจ้าหน้าที่เจ๊หยาดเขาไม่มีสิทธิ์แต่เขามีการแนะนำแล้วนี้เรามีทนายที่ดีแล้วก็ช่วยนะคะ3-4ทนายคุณเลือกเอาแต่ทนายเนี่ยนะคะคุณดูผลงานแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ไม่ต้องไปเสียคนอื่นไอ้พวกยูทูบเบอร์นะหลายโซเชียลหลายตัวนะคะเห็นไหมคะผลสุดท้ายนะเออมาเลยมาเลยอีนี่มึงอยากได้ตรงนู้นตรงนี้แค่ปรึกษาหมด50,000เป็นแสนละค่ะนะเดินเรื่องกับไม่ได้เดินเรื่องมาหลอกกินเฉยๆอันนี้เตือนน้องบูไว้นะคะ อันนี้โซเชียลบางตัวเนี่ยมันหาแดกนะคะ จะบอกแล้วว่าคุณอย่าไปหวังใจแล้วเออมาติดต่อผมเลยนะครับ ติดต่อหนูเลยนะคะ ติดต่อแน่นะนี่คือพวกนายหน้านะคะ หาแดกกับทนายและเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างนะคะ คุณอย่าไปเชื่อใจ เรามีทนายสายตรง เรามีทนายหลังบ้านที่ช่วยเหลือ เราไม่จำเป็นต้องเปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รอกรรมเห็นไหมคะ ตอนนี้ป้าก็เตือนสติทุกคนนะคะ เราทำไมป้าเกรงใจชิวๆสบายๆแต่เนี้ยแม้ว่าไม่สบายคืออากาศมันเปลี่ยนนะคะ พี่น้องอากาศมันเปลี่ยนก็ฝนตกแล้ว2 วันแล้วก็หยุดมีแดดเดี๋ยวก็ตก เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้มันก็เลย รักษายากเพราะเราอายุแล้วนะคะพี่น้องอ่ะขอบคุณทุกคนคิดถึงทุกคนนะคะขอขอบคุณมากมายทุกคนค่ะรักๆนะคะ